Randle Cycle มีคำอีก สามสี่ คำที่ต้องทราบนะฮะนะ ในแง่ของการเกิดปฏิกิริยานะของไขมันที่เป็น pure energy นะของน้ำสลัดเนี้ยนะ ก็คือพวกนี้บางทีเรามากินกับโปรตีนนะฮะโปรตีนนะ แล้วเกิดเนี่ยโปรตีนนั้นเนี่ยเป็นโปรตีนที่มีไขมันต่ำนะอินซูลินมาเปลี่ยนเขาให้เป็นน้ำตาลปุ๊บเนี่ยนะฮะพอมันไปเจอกับน้ำสลัดเนี่ยนะ หรือไปเจอกับน้ำตาลนี่แหละมันก็จะกลายเป็น Advanced Glycation End Product อันนี้เราก็รู้แล้วนะฮะ หรือตัวโปรตีนที่ลดเกินนะ
อืมครับผม
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลกับเปลี่ยนเป็น Alpha Ketone Alpha Ketone เนี่ยจะถูกเปลี่ยนกลับกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วก็สะสม นะฮะ ในแง่ของการกินโปรตีนล้นเกิน ในกลุ่มไขมันนะฮะในกลุ่มไขมันเนี่ยนะ เนี่ยไขมันเนี่ยที่ไปถูกโมเลกุลของพวก oxidizing agent ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนะ หรือเป็นพวก อนุมูลอิสระอะไรต่างๆเขาจะเกิดสารที่คล้ายๆกับ เอ จี อี นะฮะ แต่ในส่วนไขมันเนี่ยเรียกว่า
ครับผม
Advanced Lipid Oxidation End Product นะฮะ ซึ่งสารตัวนี้จะมีความร้ายกาจมากกว่า นะ เอ จี อี นะฮะเพราะว่าสารตัวนี้มีผลต่อ ดี เอ็น เอ ที่ทำให้เกิดเซลล์กลายพันธุ์ได้
อืมครับผม
อีกอันหนึ่งในแง่ของไขมันเนี่ยเราเรียกว่า dirty ketone นะฮะ นะ ก็คือมีการเผาผลาญไตรกลีเซอไรด์มีการเผาผลาญ free fatty acid นะแต่เป็นระบบการเผาผลาญที่มันไม่สมบูรณ์นะฮะหรือมันไม่ clean มันไม่ clean นะฮะเขาเรียกว่า dirty ketone นะเพราะฉะนั้นโปรตีนกับไขมันเนี่ย ที่กินนะ ในแง่ของการกินมื้อแรกนะซึ่งก็จะมีทั้ง เนื้อสัตว์ แล้วก็มีทั้งน้ำสลัด P oil นะฮะพวกนี้อาจจะมีปัญหากับสิ่งเหล่านี้ได้นะทั้ง เอ จี อี Alpha Ketone นะ Advanced Lipid Oxidation End Product Dirty Ketone นะฮะนะแล้วก็
อ๋อ
Randle Cycle นะก็จะเห็นว่ามีอะไรต่างๆนะเกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ตรงไปตรงมาโดยเฉพาะการมีการปนเปื้อนของในเรื่องสี่อย่างนี้นะ
ครับผม ครับ
นะ
ครับผม
แล้วก็ตัวสำคัญคือตัวนี้นะฮะผลไม้ผลไม้อันนี้จะแรงที่สุดนะฮะจะแรงพอสมควรแหละนะฮะนะเพราะว่าผลไม้ก็เป็นคาร์บประเภทที่ มัน มันมีปฏิกิริยาต่อไขมันรุนแรงนะ
อืมครับผม